มาแล้วค่ะสำหรับใครที่รอแอดแมงปอและก็เณรน้อยนะคะ และอีกสำนักหนึ่งนั่นก็คือส.เมืองชัยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะต่างสร้างผลงานให้เมื่องวดวันที่ 2 พฤษภาคม เป็นที่น่าพอใจสำหรับทุกท่านเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนี้มาถึงแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 สำนักเลยค่ะ รอบนี้นะคะ ในคลิปนี้ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะแอดมินก็ย้ำอยู่เสมอว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ และก็สนับสนุนให้ทุกท่านนั้นอุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะแอดมินก็แค่หาข้อมูลมาให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังเพื่อเป็นการประกอบในการตัดสินใจของใครที่ยังไม่มีตัวเลือกอยู่ในดวงใจแล้วนะคะ มาดูสำนักแรกกันเลยค่ะ ซึ่งเป็นของแอดส.เมืองชัยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะให้หน่วยล่าง 8 นะคะสำหรับวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ได้ให้เลข 2 ตัวด้วยนะคะ นั่นก็มีทั้งหมด 5 หางค่ะ ก็คือ 58 98 08 90 และก็ 50 ค่ะ ซึ่งหลักหน่วยนะคะให้ 8 เน้นๆ อย่างมั่นใจชัวร์ 100%เลยค่ะ นั้นก็ตามที่แอดส.เมืองชัยได้ไฮไลท์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ นั่นก็คือเป็นตัวที่เด่นที่สุดค่ะ และก็มาดูอีกหนึ่งใบสำหรับของส.เมืองชัยนั่นก็คือ 1 ชุดเน้นๆเลยนะคะ หลัก 10 ก็ให้ 5 ค่ะ และก็หลักหน่วยให้ 8 ค่ะ ฉะนั้นนะคะเม็ดเดียวซึ่งโดดเด่นกว่าใครที่แอดส.เมืองชัยมั่นใจที่สุดนั่นก็คือ 58 ค่ะ ซึ่งรองลงมาก็เป็น 85 28 และก็ 82 นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับแอดส.เมืองชัยที่ได้เผยแพร่ข้อมูล และก็ได้บอกต่อกับทุกท่านแอดมินก็ต้องขออนุญาตทุกสำนักด้วยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านที่ไม่มีเวลาหาข้อมูลค่ะ และก็สำนักต่อไปนั่นก็คือของเณรน้อยนะคะ ซื้อหวยยังโยมนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 พฤษภาคมก็มาถึงแล้วนะคะ ให้ 3 ตัวนั่นก็คือ 716 แล้วก็ 126 ค่ะสำหรับ 2 ตัวนั่นก็คือ 16 62 และก็ 25 นะคะ ต้องขอขอบคุณอีกเช่นเคยค่ะ และเราก็มาดูนะคะสำนักสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือแอดแมงปอค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ได้สร้างผลงานไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะคะ และตอนนี้นะคะแอดแมงปอก็ให้ 3 ตัวบนนะคะ ก็ที่เน้นๆนั่นก็คือ 517 417 แล้วก็ 314 ค่ะ และรองลงมาก็เป็น 317 แล้วก็ 214 614 นะคะ เรามาดูนะคะ เลข 2 ตัวต่อเลยค่ะสำหรับเน้นๆของแอดแมงปอนั่นก็คือ 17 14 47 57 แล้วก็ 59 ค่ะ ตรงที่มีเครื่องหมายดอกจันนะคะ และก็เลขต่อไปนั่นก็คือ 15 48 37 ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็รับฟังด้วยนะคะ และแอดมินก็ขอให้ทุกท่านหรือว่าฝากทุกท่านนั้นกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแอดมินด้วยนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็เพจนะคะ ซึ่งเพจในชื่อเพจนะคะ ก็ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ